สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับตัวติดกันเช่นเคยครับ เย้ นะครับนะ วันนี้นะเราจะพาไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
การนะจ๊ะ
กาญจนบุรี นะครับ เพราะว่าได้ข่าวแว่วๆมานะครับ ว่าจะมีหิมะเมืองไทยเนาะ
หิมะ
หิมะตกที่เมืองไทยนะครับนะเปิดวันนี้วันที่ห้านะครับนะวันที่ห้าธันวานะครับ
ใช่
เราเดินทางมาเปิดวันแรกด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันนะครับนะว่า
เปิดวันแรก
นะจะเป็นที่ไหนชื่ออะไรนะครับขอติดตามวันนี้นะครับขออนุญาตเดินทางก่อนเด้อบ๊ายบาย อ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับนะเรามากันวันพฤหัสนะวันนะ เรามากันวันพฤหัสนะครับแต่ว่าทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะครับที่เปิดใช้ฟรีคือเปิดแค่ วันศุกร์ ไปไปอ้อมกันต่อบ๊ายบาย สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับนะ Chan natuer cafe นะครับจังหวัดกาญจนบุรีนี่ครับถึงที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบสี่โมงเย็นนะนะครับที่พวกผมมา
สี่โมงพอดีเป๊ะ
นะครับว่าตอนนี้ก็นะครับดูดิ นะสวยจัดนะครับต้นกระบองเพชรนะครับ อย่าเอามือไปจับ อย่าเอามือไปโดนนะครับและให้แนะนำอย่าเอามือไปโดนนะครับ ไม่มีใครเอามือไปแหย่เล่นแน่ๆนะครับอันนี้ก็มาประมาณช่วงสี่โมงเย็นนะครับ แต่ตอนนี้นะครับไอหิมะเนี่ย นะไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่ดูมันหรือเปล่า เพราะว่าหิมะที่ผมไปดูข้อมูลมาเมื่อกี้มันเปิดตอนหกโมงเย็นนะครับ นะไว้เดี๋ยวบรรยากาศเป็นไง ไปดูกันครับ เรียบร้อยแล้วครับไป นะครับอัตราค่าบริการก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบอุ้ยบอกเข้ามาครับ นี่ช็อตแรกเลย
Oh my god.
นะครับ เป็นเขาเรียกอะไรนะโคมไฟ โคมไฟญี่ปุ่น ใช่ไหม เขาเรียกโคมไฟญี่ปุ่นนะอ่ะมาไหนๆก็มาแล้วสักรูปหนึ่ง นะครับ นะครับอันนี้เราก็เข้ามาโซน เขาเรียกอะไรนะทางเข้านะครับก็จะเป็นพวกโคมไฟญี่ปุ่นแต่สวยนะ นี่เลย นะครับ อ่า คาเฟ่นี้สไตล์ภาษาญี่ปุ่นนะครับหรือรวมๆอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ นะครับใครมีโอกาสแวะเวียนก็เข้ามาได้นะครับนะที่ Chan natuer cafe นะครับนี่ อุ้ยดู แต่ที่นี่กระบองเพชรเยอะมากนะ
นี่
เราต้องเดินทางไหนก่อนทางนี้
ทางนี้หรือเปล่า
ใช่ไหม นะครับ นะเข้ามาก็จะหลงแล้ว เข้ามาก็จะหลงทางแล้ว มันเป็นเขาเรียกว่า เป็นคอนเซปต์ของช่องนะครับต้องหลงทาง นะต้องหลงทางแต่เอ้ยแต่ดีนะ สาย เออเขาเรียกสายอะไรอะ สายถ่ายรูปนะครับสายคาเฟ่ อย่างนี้เลย นะครับสถานที่ มีหน้ากากจำหน่ายด้วยไป
แวะดูก่อนได้นะคะ
นะสาย vlog นะครับสายคาเฟ่ผมบอกเลยว่าถูกใจมากแน่ๆนะครับเพราะว่า มุมถ่ายรูปเยอะนะนั่นด้านบนมีสกายวอล์กด้วยนะครับไปถ่ายด้านบนนะเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างบนกันนะเดี๋ยวเราขอชมข้างล่างให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้นะครับเข้ามาก็จะมีโซนเอ่อนั่งทานอาหารนะครับก็จะมีบูธอาหารให้ นะครับจะมีบูธอาหารจัดจำหน่ายด้วยนะครับสำหรับใครที่นะไม่ได้ทานข้าวมานะครับ นี่ใจกลางเลย
เรานี่แหละ เรานี่แหละไม่ได้ทานข้าวมา
ใช่ไหมเราก็ยังไม่ได้ทานข้าวได้ออกจากบ้านเราก็ไม่ทานเหมือนกันนะครับ
ข้าวดีกว่า
ลานกิจกรรมตรงกลางนะครับนะก็จะเป็น ลานตีกลองหรือลานกิจกรรมอะไรสักอย่างเลยแหละนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์ข้างล่างด้วย นะครับมาฝั่งนี้ก็จะเป็น นะครับ โซนเรือโจรสลัดนะครับ นี่เลย นะครับชิคๆนะครับสำหรับใครที่สายถ่ายรูปเลยนะครับ นี่เลยผมบอกเลยว่าชิคแต่มุมนี้สวยมากนะมาถึงโซนนี้นะครับก็ จะมีบ่อน้ำให้เราตักลึกมาก เฮ้ย
เขาจำลองเฉย
อ๋อสำรองไว้เฉยนะ นะครับ นี่นะครับถือว่าจัด detail สวยมากเลยนะครับ นะก็อย่าลืมนะครับนะสำหรับใครที่นะครับกำลังอยากเดินทางมาก็ Chan natuer cafe กาญจนบุรี นะครับ นะครับก็บอกเลยนะครับด้านตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งนะ นะครับที่น่าสวยนะ นะครับใครที่ผ่านมา
แต่มันมีสองจุดนะ
อะไรสองจุด
มีจุดหนึ่งแล้วก็จุดสอง
ใช่ไหม โอ้มีจุดข้างในอีกนะครับเดี๋ยวพาไปชมจุดข้างในดีกว่านะครับนะเดี๋ยวตามไปเลยย่า ถ่ายรูปแล้ว สายถ่ายรูป ต้องขึ้นไป แกรนด์แคนยอน
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
เนี่ย ด้านบน
Jingle bell swing and jingle bell beat. That's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing.
นี่ก็กำลังพาขึ้น แกรนด์แคนยอน นะครับ โอ้ วิวสวยเลยฝั่งนี้ อ่านะครับอันนี้ก็คือนะวิวนะครับของแกรนด์แคนยอน นะวิวของแกรนด์แคนยอนสวยนะ สวยมาก นะครับไปเดี๋ยวไปโซนข้างล่างฝั่งนู้นดีกว่านะตรงแดดนู้นเลยไปลุยครับ
เฮ้ยเธอสวยว่ะ
อย่าไปเด็ดเขาอีกแล้ว อย่าไปเด็ดของเขาอีกแล้ว นะครับ
มุมนั้นเลย
ห้ามมือบอลครับ ไปเที่ยวไหนห้ามมือบอล โอ้ เนี่ยครับเรามาช่วงจังหวะพอดีไฟเปิด
เฮ้ยเราเดินเข้าแบบ
นะครับ เรามาช่วงพอดีไฟเปิดเลย นะเดี๋ยวเราไปดูวิวไฟดีกว่า เอาละครับนี่ โหนี่ขนาดกลางวันนะยังช่วงเย็นอยู่นะครับก็เปิดไฟให้นะพี่มาถ่ายรูปกันนะครับก็อย่าลืมนะครับนะส่วนใครที่ชอบนะครับนะสายเซลฟี่นะผ่านกาญจนบุรีก็อย่าลืมนะครับนะ Chan natuer cafe นะครับไปเราไปลุยต่อทางเข้าอันนี้ภาษาญี่ปุ่นบอกว่าอะอะอังโดลาโมเดรุสกิไปเฮ้ย มีอะไรอะ
ไม่
ห่านเหรอ
ข้างในจะเป็นแค่ตรงนี้แล้วก็ร้านข้าว
มันคือห่านหรือเป็ด มันคือห่านหรือเป็ด
หรือหา
มาตอนนี้เราอ๋อมาโซนนะนี่อะไรเขาเรียกอะไรนะกำแพงไผ่เหรอ
ถ่าย ใช่
เนี่ยกำแพงไผ่พงศธร
จะมี
คนบ้านเดียวกันไม่ใช่นะฮะ
มีร้านอาหาร
อ่ะไปครับ อ่ะมีภารกิจใหม่ คือต้องเดินให้ทันหิมะตก นะครับนะ เพราะตอนแรกอะผมดูไว้ว่า สิบแปดนาฬิกา นะครับแต่ตอนนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับนะเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับสำหรับนะครับนะพี่ๆที่ติดตามคนติดกันนี่เป็นไงนะครับนะก็อย่าลืมนะครับนะกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ หิมะตกที่กาญจนบุรีนะครับ นะกับที่นี่เลย Chan natuer cafe ครับ เต็มหน้าไปหมด ขอเช็ดเลนหน่อยนะ เป็นไง ถือว่าใช้ได้เลยนะ นะครับสำหรับที่นี่ นะครับข้างหน้าเดี๋ยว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 ดีนะครับนะไม่หยุดเลย นะครับตื่นเต้นไม่หยุดเลยนะครับ เอ่อที่นี่ก็ถือว่าคุ้มนะนะครับสำหรับเอ่อค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะได้วิวเขาด้วยนะครับมันเป็นวิวภูเขานะครับนะที่ถ่ายรูปนะครับที่เซลฟี่เยอะนะครับต้องพูดเลยว่าเยอะเพราะว่าทางทาง Chan Nature เนี่ยเนี่ยเขาจัดที่ไว้ให้เซลฟี่นะก็ถือว่าเยอะเลยแล้วก็มีห่านด้วย มีห่านด้วย นี่สะบัดตูดอยู่นะครับ
ค่ะ
นะก็จะมีห่านด้วย
เอาไปต้ม
ฮะต้มอีกแล้วไม่ต้องต้มนะครับ วันนี้ใครชอบก็อย่าลืมนะครับนะกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับนะสำหรับตัวติดกันนะครับ นะไปที่ต่อไปดีกว่า หึ
มีตัวอะไรออกมา
โอ้ยมีมาสคอตด้วย อ่ามาสคอตด้วย
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
เอาแล้วไปถ่ายมาสคอตกันดีกว่า เออต่อยเลย นี่ลีลาคุมะ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า นะครับสถานที่แล้วก็กิจกรรมโดยรวมก็คือโอเคเลย นะครับนะนี่มีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยนะครับนะสามารถสามารถเข้ามาถ่ายพรีเวดดิ้งได้ นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับนะปักหมุดมาเลยนะครับนา Chan natuer cafe นั่นกูลืมเลยนะ Chan natuer cafe นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับนะให้ทุกท่านนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ รอให้ทุกท่านนะครับนะได้มาชมด้วยตาของตัวเองนะครับ
Finds his way in a Christmas fantasy. Counting presents and keeping score. No one sleeps the night. How much longer, oh how much longer till Christmas?
ครับอันนี้ก็จะมีโซนร้านอาหารเป็นสตรีทฟู้ดนะครับ อุ้ยน่าทานมาก นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่หิวโหย นะครับ นะมีบริการให้นะไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องบาร์บีคิว นะบาร์บีคิวก็มี หรือว่าจะเป็นหม่าล่านะครับ นี่มีหนังไก่กรอบด้วย สวยเลย นะหนังหนังไก่กรอบสวยเป็นยังไงครับ <laughs> นะน่าทานเลยครับพูดผิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับนะโซนของกินนะครับแล้วก็จะมีนะครับ มีโต๊ะมีเก้าอี้บริการให้นะครับนะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ได้มาเที่ยวที่ Chan natuer cafe แหม
น้ำใช้ได้ไหม
น้ำจะเป็นทางด้านนั้นค่ะด้านบน
เอาละครับวันนี้ก็นะครับกิจกรรม นะวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละนะครับนะใครชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมนะครับนะกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้คนติดกันด้วยนะครับนะอยากแนะนำนะครับสถานที่เที่ยวนะครับนะหรือว่าอยากจะให้เราไปนะครับนะโดนที่ไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลย
บรรยากาศดี
นะแต่บรรยากาศดีนะนะครับนะใครมีโอกาสก็อย่าลืมนะครับนะ Chan natuer cafe กาญจนบุรีครับนะไว้คลิปหน้า อี พี หน้าเราจะไปไหนก็อย่าลืมนะครับนะฝากติดตามด้วยนะครับคนติดกัน Channel นะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีทุกคนครับบ๊ายบาย